สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะปูพามาดู ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะที่กำลังจะรอนะคะผสมเกสรนะคะใน โรงเรือนเล็กๆนะคะที่ออสเตรเลียนะคะนี่ค่ะ บอนสีตอนแรกมีแค่ดอกเดียวนะคะมีแค่ดอกเดียวเองพออยู่ไปอยู่ไปต้นนี้ออกมาอีกหนึ่งดอกนะคะโอเคค่ะสวยมากๆนะคะเดี๋ยวจะเอาฮกหลงใส่นะคะ อันนี้ยังไม่มีดอกนะคะแต่ว่าเขาโดนแมงกัดนะคะทุกคนโดนตัวอะไรก็ไม่รู้กัดนะคะเวลาใบใหม่ออกมาเนี่ยก็จะโดนกัดนะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาเขาเนี่ยเข้ามาไว้ข้างในนะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะไม่สวยนะคะนี่ ต้นนี้ก็คือไปสุ่มซื้อหัวมานะคะก็ได้มานะคะ โชคดีมากๆนะคะเพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ย เซ้งกิจการนะคะเกษียณอายุนะคะก็เลยโละขายเป็นหัวนะคะทุกคนเราก็เลยโชคดีนะคะ ซื้อมาประมาณ10หัวนะคะตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะตัวนี้ออกสีน้ำตาลนะคะออกสีน้ำตาลมีดอกแล้วนะคะเนี่ย มีดอกแล้วนะคะก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ข้างในนะคะ นี่ อันนี้ก็โอเฟชั่นนะคะ ตัวนี้ ไม่ทราบชื่อนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะหาชื่อไม่เจอนะคะไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะท่านใดทราบนะคะช่วยรบกวนบอกนิดนึงนะคะ ก็คือยังไม่ค่อยเห็นนะคะไม่เห็นเลยก็ว่าได้ในออสเตรเลียนะคะยังไม่เห็นเลยนะคะเห็นแต่ที่นี่ที่เดียวนะคะณตอนนี้นะคะ เนี่ยเห็นแต่ของปูคนเดียวนี่ก็คือเหมามาเหมือนกันนะคะก็คือมากับชุดนี้นะคะ ก็คือได้ตัวนี้มา ตัวนี้มา ตัวนี้มานะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะแล้วก็ข้างนอกอีกนะคะ นี่ต้นนี้ก็สวยนะคะต้นนี้ก็ให้ดอกนะสีหวานมากนะคะลูกค้าก็เร่งแล้วเร่งอีกนะคะแต่ว่าดันออกดอกนะคะนี่ ตรงนั้นก็คือผสมแล้วนะคะน่าจะติดนะคะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงนะคะ นี่ต้นนี้สวยแล้วก็มีดอกเยอะมากนะคะทุกคนให้ดอก5ดอกแล้วนะคะตอนนี้5ดอกนะคะณตอนนี้แต่ยังไม่ได้ผสมสักดอกเลยนะคะเดี๋ยวรออีกสักน่าจะอาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านะคะน่าจะได้แล้วแหละนี่ ดอกใหญ่เลยนะคะ มาดูอีกนี่ อีก2นะคะอยู่ตายอีกนะคะเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ผสมนะคะหงเหินนะคะเอาผสมหงเหิน ถ้าได้เข้าตัวเนี้ยถ้ามีจุดลายจุดออกมาเนี่ยจะสวยมากนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็รอเลยนะคะรอนะคะตัวนี้ก็นี่ แปลกดีนะคะเป็นลูกไม้ใหม่นะคะ ก็ไปซื้อมาจากสวนที่ไปเหมามาเหมือนกันนะคะเหมาหัวบอนสีมาเหมือนกันนะคะ นี่ ข้างนอกอีกนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกค่ะ นี่ค่ะทุกคนหลังจากที่ บ่นให้เขามาประมาณสัก2 อาทิตย์นะคะเขาก็ให้ดอกแล้วนะคะ ไม่ค่อยจะเห็นนะคะข้างในนะคะ ออกมาแล้ว2 ดอกนะคะทุกคนเนี่ย หลังจากที่บ่นให้เขามาสักพักหนึ่งนะคะเขาออกแล้วนะคะต้นนี้ก็ออกแล้วนะคะ ออกแล้วมา2 ดอกเนี่ยค่ะ1 ดอกแล้วก็ฝั่งนี้อีกนะคะ นี่ฝั่งนี้อีกนะคะเป็น2 ดอกนะคะต้นนี้นะ ต้นนี้ก็เหมือนกันพิงคูดนะคะสวยมากทุกคนดู ใบเวลาเขากัดสีเต็มที่นะคะสวยมากสีหวานมากนะคะดอกมาแล้วนะคะนี่ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวก็ ต้นนี้ก็ไปเหมามานะที่มากับชุดที่เหมา หัวบอนสีมานะคะมีต้นนี้แล้วก็ต้นนั้นอีกนะคะแล้วก็ ต้นนู้นนะต้นนู้น2 ต้นนะคะ นี่ นะไปเหมามานะคะก็ถือว่าโชคดีนะคะทุกคนประมาณ 80% ได้ของได้ต้นสวยๆมานะคะ 80% 90% เลยนะคะสวยทุกต้นนะคะทุกคน นี่โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ